ให้มันได้มีอันนั้นโอ้ยจะแม่นดีคักจะแม่นดีใจแรงค่ะ โอ้ยดีใจแรงพี่น้องเอ้ยได้อันฟองน้ำมาคือน้องลูกหนอนล่ะไปเห็นน้องลูกหนอนเฮ็ดฟองน้ำฟอดๆเลยว่าโอ้ฟองน้ำป้าเดือนไปไสน้อป้าเดือนสิไปหาคุมเฮ็ดกันนะอันคือได้ยินข่าวอันเพิ่นเอาออกแล้วมันแม่นบ่น้อพะนะบ่ได้แท้บ่แม่นตัวบ่ได้แท้ไปอีกอยู่บ้านหนึ่งเนาะไปเห็นเขาเจ้าถามคือกันนะว่าอั่นข่อยคือบ่มีอันจั่งซี้คือหาบ่เห็นพะนะไปเบิ่งเขาเจ้าเขาเจ้าก็จ่มคือกันกับป้าเดือนนี่ล่ะบัดนี้ป้าเดือนจั่งค่อยรู้ว่าป้าเดือนเฮ็ดได้แล้วโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่ยูนึกว่าพี่ยูเอาออกหนีจากแล้วได้ฟองน้ำฟอดๆมาแล้วการเล่นลูกเล่นลูกชนได้แล้วพี่น้องได้ฟองน้ำเนาะได้ฟองน้ำฟอดๆแล้วได้ฟองน้ำฟอดๆแล้วพี่น้องบัดนี้เฮ็ดไฮไลท์จักคราวกันได้ฟองน้ำแล้วทำไฮไลท์ทำไฮไลท์ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยน้ำมูกไหลตื่นเต้นขึ้นใหม่ๆก็สิเอาจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอกบ่เอาพอชั่วโมงดอกพี่น้องตื่นเต้นอันได้เฮ็ดโทรศัพท์ได้ว่าแม่นสิบ่ได้มาปีใหม่โอ้โชคดีเดือนมกราได้เฮ็ดอันฟองน้ำฟอดๆ <laughs> ได้ดีใจดีใจคักโอ้ยอยู่พี้ก็ได้1 ล้านดวงใจอยู่พี้ได้อันน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอั่นขอบคุณหลายๆเด้อ1 ล้านดวงใจพี่น้องขึ้นเอาจักครึ่งชั่วโมงก็พอดอกบ่ได้ขึ้นพอ1ชั่วโมงดอกพี่น้องขึ้นจักครึ่งชั่วโมงก็พอ <coughs> โอ้ยอาการก็บ่ค่อยดีปานใดดอกเทิงเจ็บขาเทิงอั่นหันใจบ่ทั่วท้องเป็นโรคหอบหืดเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่ค่อยอันนั้นดอกเอามื้อนี้ว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมายาละลายเสมหะเบิดลืมหมอนัดก็ลืมไปหาหมอว่าสิไปซื้อยาละลายเสมหะมาเป็นซองๆลืมคาวเลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยไปบิ๊กซียังดีได้แต่ยาอื่นมายาละลายเสมหะบ่ได้มาหยังดอกไปซื้อยาอยู่บิ๊กซีได้แต่ยาอย่างอื่นมายาละลายเสมหะเลยบ่ได้มาซ้ำเบิ่งมื้ออื่นก่อนคันแม่นร้านนี้เปิดก็สิไปร้านนี้ล่ะไปซื้อยาละลายเสมหะมากินเสลดเราค่อยบ่เหนียวว่าซั้นมันไอพี่น้องขนาดกินน้ำหลายอยู่ปานใดก็ยังเป็นอยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อ อ้าว หมุนติ้วๆ แล้วบัดนี้คะเนี่ย หมุนเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ หมุนเฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อ อ้าว คือหมุนจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ อ้าว อยู่ซื่อๆ ก็หมุน กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งพะนะ อ้าว หมุนคักหมุนแหน่แท้พี่น้องเอ้ย หมุนจนว่านั่น ตาย ตาย หมุนคักหมุนแหน่เลย หมุนจนติ้วๆ เลยบัดนะ กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งพะนะ หมุนจนปานลูกข่างเลย หมุนอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ โอ้ยเนาะ หมุนคักหมุนแหน่แท้พี่น้องเอ้ย